สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆ รวมถึงคุณผู้ชมเข้าสู่ Mysterious Channel ช่องแห่งความลึกลับกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ไม่นานมีน้องชายที่ผมรู้จักคนหนึ่งบอกกับผมว่าอยากให้ลองเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ทะเลลึกลับ โดยที่ไม่ได้เจาะจงมาครับว่าจะต้องเป็นตัวอะไร ซึ่งสำหรับตัวผมเองแล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรครับ จึงตกปากรับคำของน้องชายคนนี้ไป และหลังจากนั้นไม่นานผมก็เริ่มตั้งโจทย์ให้กับตัวเองว่า สิ่งที่ผมจะเล่านั้นต้องเป็นอะไรที่มีความเป็นไปได้ถึงการมีอยู่จริง ซึ่งชื่อของสิ่งมีชีวิตลึกลับใต้มหาสมุทรที่ลอยเข้ามาอยู่ในหัวของผมณเวลานั้น ตามโจทย์ก็มีอยู่แค่ไม่กี่ชื่อครับ และหนึ่งในนั้นก็คืออสูรกายหรือสัตว์ประหลาดที่มีชื่อเสียง และมีเรื่องเล่ามากที่สุดตนหนึ่งของโลก มันถูกยกย่องให้เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดขนาดใหญ่ ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับนักเดินเรือทุกน่านน้ำมาเป็นระยะเวลายาวนานนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และใช่ครับ ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องราวของ kraken แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและช่องเล็กๆ ช่องนี้กันด้วยนะครับ จุดกำเนิดและตำนานของ kraken มีรากฐานมาจากเรื่องเล่าของชาวเรือแถบสแกนดิเนเวีย โดยเฉพาะที่นอร์เวย์และไอซ์แลนด์ ว่ากันว่า kraken เป็นสัตว์ประหลาดขนาดมหึมาที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก มันสามารถจมเรือทั้งลำลงได้โดยพลังที่เกิดขึ้นจากหนวดของมัน ตำนานนี้เริ่มปรากฏในบันทึกของนักเดินเรือและนักประวัติศาสตร์ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 12 ครับ โดยเฉพาะกับในบันทึกจากเอกสารของกษัตริย์สเวนฟอร์มเลซันซึ่งกล่าวถึงสัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่ จนสามารถทำให้เกิดกระแสน้ำวนขนาดมหึมาได้ ภายในบันทึกของเอกสารฉบับนี้ กษัตริย์สเวนได้บรรยายให้เห็นถึงภาพของการพบเจอ จนได้เข้าต่อสู้กับอสูรกายอย่าง kraken ที่อาศัยอยู่ในทะเลนอร์ดิกเอาไว้ว่า ในระหว่างการเดินเรือไปทางทะเลตอนเหนือนั้น kraken ปรากฏตัวขึ้นจากผิวน้ำโดยมีดวงตาหลายคู่กับลำตัวที่ดูคล้ายภูเขา มันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาเรืออย่างช้าๆ ขนาดของมันใหญ่โตเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ สิ่งมีชีวิตลึกลับตนนี้มีอาวุธเป็นหนวดยาวหลายสิบเมตร ที่สามารถยึดเกาะและจมเรือทั้งลำลงได้ ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาที การต่อสู้กับ kraken นั้น พระองค์มีรับสั่งให้ลูกเรือโจมตีเข้าใส่อสูรกายตนนี้ด้วยสรรพอาวุธอย่างกล้าหาญและด้วยพระปรีชาในการวางกลยุทธ์เหล่าทหารจึงสามารถตัดหนวดบางส่วนของมันออกได้ จนทำให้มันต้องหนีกลับลงไปใต้ท้องทะเลอีกครั้ง พระองค์ยังกล่าวเสริมถึงลักษณะของ kraken เอาไว้ว่า มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ทรงพลัง โดยเฉพาะกับหนวดยาวที่สามารถบีบรัดและทำลายเรือขนาดใหญ่ลงได้ การที่ kraken พยายามจะดูดกลืนเรือทั้งลำลงไปยังใต้ท้องทะเลนั้น เป็นเพราะต้องการแสดงออกถึงพลังอำนาจ เพื่อข่มขวัญนักเดินเรือที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่อาศัยของมันครับ มีคำเตือนและคำแนะนำที่เกี่ยวข้องกับการเดินเรือของชาวนอร์ดิกที่ถูกเขียนขึ้นหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ด้วยว่า ให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในช่วงที่สภาพอากาศไม่ดี ซึ่งถือเป็นสัญญาณในการปรากฏตัวขึ้นของสัตว์ประหลาด และแนะนำให้ระวังบริเวณที่มีกระแสน้ำวน เพราะอาจเป็นสถานที่ที่ kraken ใช้ซ่อนตัวอยู่ ตำนานและการเล่าขานเกี่ยวกับ kraken ในวัฒนธรรมของผู้คนแถบสแกนดิเนเวียนั้น เชื่อว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีอายุยืนยาว และมีบทบาทในตำนานของเทพเจ้านอร์สซึ่งถูกมองว่าเป็นทั้งภัยคุกคาม และคำเตือนสำหรับคนเรือครับ บันทึกของกษัตริย์สเวนฟอร์โมลิซันถือเป็นหนึ่งในเอกสารโบราณที่เล่าถึง kraken ในแง่ของประสบการณ์ส่วนตัวของผู้คนในยุคนั้น ที่เคยสัมผัสเข้ากับสิ่งมีชีวิตในตำนานตนนี้ และไม่ว่าในปัจจุบันมุมมองของคนรุ่นใหม่เอง kraken อาจเป็นเพียงแค่สัตว์ในจินตนาการ แต่นี่ถือเป็นเรื่องราวการบันทึกที่ให้ข้อมูลอย่างละเอียด และสะท้อนให้เห็นความเชื่อรวมถึงความกลัวของผู้คนในอดีต ที่ต้องเผชิญหน้าเข้ากับพลังของธรรมชาติครับ นอกจากนั้นแล้วในช่วงศตวรรษที่ 18 เองก็ยังมีการกล่าวถึงสัตว์ประหลาดหรืออสูรกายตนนี้อีกครั้งในช่วงปี 1752 กับบันทึกของเอริกฮอนโตปิดัน ที่เป็นทั้งนักบวชและนักเขียนชาวเดนมาร์กจากผลงานการเขียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ประเทศนอร์เวย์ในหนังสือที่ชื่อ The Natural History of Norway โดยภายในมีการบรรยายถึงเรื่องราวของสัตว์ทะเลน้ำลึก และสัตว์ประหลาดอีกหลายชนิดที่เอริกได้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ kraken นี่แหละครับ ในข้อความจากหนังสือระบุเอาไว้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีลักษณะภายนอกที่ดูคล้ายกับหมึกยักษ์ที่ผสมเข้ากับกุ้งขนาดใหญ่ โดยคาดการณ์ถึงความยาวโดยประมาณอยู่ที่ 30-50 เมตร ถ้าเปรียบเป็นความสูงของตึก โดยการเอา 3.5 ไปหาร ก็จะมีขนาดเท่ากับตึก 14 ชั้น ซึ่งมันถือว่าใหญ่มากนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีการพูดถึงแนวคลื่นประหลาดที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของมัน รวมถึงวังน้ำวนขนาดมหึมาที่ถูกสร้างขึ้นจากการที่ kraken นั้น พยายามที่จะอ้าปากเพื่อดูดกลืนสิ่งต่างๆ รอบตัวให้กลายไปเป็นอาหารของมันครับ ในปี 1870 ชูลส์เวิร์นนักเขียนและนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศส ได้นำแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับ kraken ไปใส่ไว้ในนวนิยายเรื่อง 20,000 Leagues Under the Sea ซึ่งมันปรากฏตัวขึ้นและเข้าโจมตีเรือดำน้ำอย่างนอติลุสของกัปตันนีโมจนเกิดการต่อสู้กับลูกเรือ kraken สามารถฆ่าชีวิตของลูกเรือนอติลุสไปได้บางส่วนนะครับ ก่อนที่จะพลาดท่าและหนีกลับลงไปยังใต้ท้องมหาสมุทรอีกครั้ง เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความลึกลับ และอันตรายของท้องทะเลที่เวิร์นต้องการนำเสนอผ่านนวนิยายแนวไซไฟของเขา ฉากการต่อสู้กับ kraken กลายเป็นหนึ่งในฉากที่น่าตื่นเต้น และเป็นที่จดจำมากที่สุดในวรรณกรรมคลาสสิกของชูลส์เวิร์นครับ อสูรกายหรือสัตว์ประหลาดจากใต้ทะเลลึก ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งบนโลกภาพยนตร์ใน Pirates of the Caribbean ภาค Dead Man's Chest ที่ kraken กลายเป็นอาวุธสำคัญของกัปตันเดวี่โจนส์แห่งเรือ Flying Dutchman โดยมันถูกใช้เพื่อกำจัดศัตรูทุกคนที่คิดจะต่อต้านโจร ซึ่งมันสามารถจมเรือทุกลำได้ภายในระยะเวลาอันสั้น โดยหนวดขนาดยักษ์บวกเข้ากับพละกำลังที่มีมหาศาล ฉากสำคัญที่ kraken ปรากฏตัวขึ้นอีกหนึ่งฉากนั้น คือการโจมตีเรือของกัปตันแจ็คสเปโร่ซึ่งมันใช้หนวดขนาดมหึมาทำลายเรือทั้งหมด ในฉากนี้แจ็คสเปโร่ต้องเผชิญหน้าเข้ากับ kraken เพียงลำพังครับ หลังจากที่ลูกเรือของเขานั้นหนีไปหมดแล้ว แจ็คหยิบดาบขึ้นต่อสู้กับสัตว์ร้ายตนนี้ ก่อนที่มันจะใช้หนวดจับตัวของเขาไว้ และลากลงไปที่ใต้ก้นมหาสมุทรซึ่งนี่กลายเป็นฉากปิดที่ทรงพลัง และน่าจดจำที่สุดของภาพยนตร์ภาคนี้ครับ และอีกครั้งกับ Clash of the Titan ในปี 2010 ซึ่งเป็นการนำกลับมารีเมคจากภาคต้นฉบับของปี 1981 ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของ kraken ให้ดูยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัว สมกับที่เป็นอาวุธของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลอย่างโพไซดอน อีกทั้งยังเป็นภัยคุกคามที่ต้องถูกทำลายลงด้วยฝีมือของเพอร์ซิอุสกับฉากที่เขาใช้หัวของเมดูซ่าเปลี่ยนให้อสูรกายที่กำลังคลุ้มคลั่งตนนี้กลายเป็นหินเพื่อช่วยเหลือเจ้าหญิงอย่างแอนโดรเมดาครับ จริงๆ แล้วในตำนานของเทพประกรณำกรีกโบราณนั้น อสูรกายประจำตัวของเทพเจ้าโพไซดอนไม่ใช่ kraken นะครับ แต่เป็นโทรจันเซตัสหรือมังกรทะเล ที่มีบทบาทสำคัญในการเข้าทำลายหมู่บ้าน ที่อยู่บริเวณแนวชายฝั่งของกรุงทรอยจนย่อยยับ จากความแค้นส่วนตัวของเทพเจ้าโพไซดอนที่มีต่อตัวของกษัตริย์ลาโอเมดอนครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์และข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับ kraken นั้น หนึ่งในการค้นพบครั้งสำคัญที่สุดเกิดขึ้นในปี 2004 เมื่อนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นอย่าง ดรซึเนมิ คุโบเดระ และทีมงานจากพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติญี่ปุ่น สามารถบันทึกภาพหมึกยักษ์สายพันธุ์อาร์คทูริสขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่จากที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติในมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยกล้องถ่ายภาพใต้น้ำที่ถูกติดตั้งไว้ลึกกว่า 900 เมตร หลังจากนั้นในปี 2006 ทีมงานเดียวกันก็สามารถจับภาพวิดีโอของมันได้อีกครั้งครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีซากของหมึกยักษ์สายพันธุ์นี้ถูกพบอยู่เป็นระยะตามชายฝั่งของประเทศต่างๆ เช่น นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ และอเมริกาเหนือ ซึ่งช่วยให้นักชีววิทยาสามารถศึกษาลักษณะของมันได้อย่างละเอียดมากขึ้น หมึกยักษ์ตระกูลอาร์คทูริสนี้สามารถมีขนาดตัวยาวได้ถึง 10-14 เมตร มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาใหญ่ที่สุดในอาณาจักรของสัตว์ โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 25 เซนติเมตร ลักษณะของมันทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าสัตว์ชนิดนี้อาจเป็นต้นแบบของอสูรกายใต้ทะเลลึกในตำนานอย่าง kraken ด้วยครับ โดยภาพรวมแล้ว kraken ถือเป็นหนึ่งในตำนานสัตว์ประหลาดที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกของนิทานพื้นบ้าน การค้นพบหมึกยักษ์ในโลกของความเป็นจริงนั้น ช่วยอธิบายรากฐานของเรื่องเล่าเหล่านั้นได้เพียงบางส่วน แต่ความลี้ลับของมันยังคงดึงดูดความสนใจจากผู้คน รวมถึงนักสำรวจอีกมากมายทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และตำนานแห่งท้องทะเลที่ไม่มีวันจางหายไปได้เลยครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร สามารถแลกเปลี่ยนกันไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
I'm changing who I am. I'm making.